ทีมนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนายหนวดนะครับ
ครับก็สำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าเพิ่ง ได้มีโอกาสเดินเข้ามายังลานบุญของ
อ่านี่อะไรจ๊ะก๋วยเตี๋ยว
วัดศาลาแดง
อาจารย์ต่อย
เนื้อในหนวด
ของเรานะครับ
ครับอาจารย์ต่อยพงศักดิ์เย็นสุขใจ
ก๋วยเตี๋ยวในหนวดนะครับมาตลาดยิ่งเจริญโน่นครับ
วันนี้เป็นคืนที่สามนะครับของ
พระเอกราช
เทพเจริญเทพ
การ
นาวีเก่าครับ
เจริญถนนตัดใหม่ครับสาขาหนึ่งสาขาสองครับ
แล้วก็ มุมมองไม้ไทยในอดีต
ของงาน
นนทบุรีเอ้ยกำลังด้วย
พี่อนันต์ก็มานะครับ
เทศกาล
อ่าวัดศรีประวัติเออ
วารุต
งานประจำปี
นี่
ราชัยมิตรธรรม
นะครับเปิดโอกาส
ประเทศ
ไม่เปียกได้เปียกพงศธรครับ
ให้
อ่าไอ้วีออกมาพี่โจ้ลงหรอโจ้
พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาส นะ มาสักการะ
โจ้ โจ้เอาเอาเอาวีออกพี่โจ้คนเดียวพี่โจ้ลงหรอโจ้
บูชาปูชนีย วัตถุปูชนียสถานนะ
ได้เรื่องเลยอ่า
ภายในวัดศาลาแดงของเรา
เอา ก็ไม่ธรรมดาครับทีนี้นะครับก็สิงร้านทั้งนั้นนะครับสิงร้านเก่า
นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านที่ผ่านมาผ่านไป ทางนี้นะครับ
เออหมายเลขสี่ละว่าทุกคนที่สุดยอดเออ
มาเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทองกัน นะ
ว่าระเบิดสองก็ลงมาทำไมวะเออบอกมานั่งกินดีกว่าว่า
ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่า
เออ
ทางวัดของเรานะได้จัดให้มีการ
เบอร์สองมานั่งยายแถวนี้ดีกว่าเออเออ
เททองหล่อรูปเหมือน อดีตเจ้าวาด พระพิพัฒน์
นะ
วิทยาภรณ์นะหรือ
เหรอ เออ
อาจารย์
ให้หมายเลขห้า
เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ
หลวงพ่อ
เจ็ดพุงเหรอวะ
ว่าทีมก๋วยเตี๋ยวเนื้อใน
อาจโร
เออห้า
หนวดจะ
นะ
เจ็ดห้าพุงเดี๋ยว
ทำ
ใน
คะแนน
ก็ออก
วัน
ได้เท่า
เยอะ
ที่สิบ
ไหร่นะครับ
ว่า
แปด
ท่านผู้ชม
นี่ครับว่าทีมนี้ผมบอกเลยนะครับมี
กุมภาพันธ์ ในเวลา
แปดร้อยมีโอกาสเข้า
สองอย่างครับมีพิการ
สิบห้า
รอบครับ
กับสติไม่ดีเออ
จุด สามสิบเก้าเป็นต้น
ทีมนี้ก็
สอง
ได้แชมป์
ไป
ประเภท
งานองค์พระปฐม
จะเริ่มพิธี
ลงไป
เจดีย์
เออ
ในงานมหาธีร
แล้วก็
นี่
ราชเจ้า
สำหรับผู้
หมายเลขสามหมายเลขแปดที่พิการ
เมื่อช่วงปีใหม่นี้นะครับ
จะ
เออเอานักกีฬาเต็มตัว
ร่วมเป็น เจ้าภาพร่วมทำบุญ
แชมป์ที่องค์พระนครปฐมนะครับทีม
ในการเท
ไม่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ทองนี้
ธรรมดา
นายหนวด
ก็
นะ
นะเปิดโอกาสให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน
เออ
นะแล้วก็ท่านที่อยากจะสั่ง
ลุงบอกไว้ไทยคู่นี้กู
จองเหรียญ รูปหล่อเหรียญนะ
อ่า
มี เรียกว่ามีขนาดต่างๆกันนะก็ขอเรียนเชิญได้ที่
เริ่มเอาละหมดเวลา เออ
กองอำนวยการนะจะมีพระเจ้าหน้าที่
มา นี่ ว่าตามหลักเศรษฐกิจเลยทีนี้ไม่ต้องห่วง
คอยให้
อ่า
ชี้แจงนะว่าเราต้องการขนาดนี้นะจะได้รูปเหมือน
นี่ ว่าอนุรักษ์โสมนัสเออร้อยเอกโน่นนะครับ
นะก็มีหลายรูปแบบมี
ราชนาวีเก่า อ่า
เป็นทั้งองค์
ศีรษะหมายเลขเจ็ดกดสิงครุก่อนจ้า
ทองจริงนะแล้วก็หน้ากากทอง
หกร้อยแปดสิบสี่อันดับสี่สิงครุ
มีชื่อนะ แล้วก็ เนื้อ
เอออันดับสามก็เป็นพนักงานธนบุรีเจ็ดเจ็ดสอง
รูปแบบโลหะต่าง
ครับอันดับสองก็เป็นสุวัฒน์การก่อสร้างเจ็ดเก้า
ๆเรียกว่าเปิดโอกาสนะให้ พุทธศาสนิก ตนได้บูชาจาก
สองเจ็ดเก้าหนึ่งอ่าแล้วก็อันดับหนึ่งก็นู่นเลยครับอินทรามเก้าร้อยห้าสิบแปดคะแนน
เรียกว่ากลั่นกรองเอาไว้บูชาสักการะนะ
เอาเข้าชิงชนะเลิศในวันที่
อันนี้ถือว่าเป็นการทดแทนผู้มีพระคุณเพราะว่าหลวงพ่อ
สิบเก้านะครับสี่ทีมสี่ทีม สำหรับตะกร้อลอดห่วงในวันที่สิบแปดนี่ก็ตะกร้อชายสี่ทีมนะครับ
พิพัฒน์วิริยาภรณ์นั้น ท่านเป็น มี
และตะกร้อน้องหญิงมาเตะโชว์หนึ่งทีมครับ
คุณอเนกอนันต์แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย นะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะ
ก็เป็นตอนนี้กำลังโด่งดังครับ
เป็นเจ้าภาพเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองทาง
แล้วก็สุภาพสตรีไลครับไม่ยอมเข้า
ทางวัดไม่ได้กำหนดราคาค่าประการใด
เอาแล้วนะ อ่านี่ไง
นะแล้วแต่ศรัทธา
เฮ้ยโอ้โห
นะตั้งใจมุ่งมั่นนะทำจิตให้
ระดับนะครับ ว่าหลังโบกมือสามสี่ท่านแล้ว
มีความปิติในการ
ถอยถอยนี่โอ้โหสามซอยจิ๊ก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 เออเออเอา
บริจาคนะ อันนี้ก็จะเป็นบุญกุศล อันแรงกล้า
เอามาพี่น้ำจ๋าเอาก่อน
นะครับ เมื่อท่าน ได้ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็
เอ อพงศธรอ้อละอ
ขึ้นไปยัง อุโบสถ
ว่าไม่ธรรมดาพงศธร
นะ ไปบนอุโบสถก่อนไป
ไม่ถึงศีรษะมา
นมัสการขอพรแด่
เออฝ่ายลูกตั้งไว้บัตรก็ยังเดินอยู่นะครับยังจำหน่ายอยู่
องค์พระประธานในอุโบสถ นะ องค์พระประธานในอุโบสถนั้น
รอบที่เท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับ
ก็ คือพระพุทธชินราชนะ
ยี่สิบบาทนะครับว่า
พระพุทธชินราช จำลองนะ
อะไรอาจารย์ว่าราชัยยุติธรรมหมายเลขเจ็ดที่
อดีตหลวงพ่อพระเดชพระคุณ พระพิพัฒน์ยาภรณ์นั้นได้ทำการหล่อหลวงพ่อพระประธานนี้ก่อนที่จะ
ย้อนไป ยี่สิบปีไม่มีใครไม่รู้จักครับโด่งดังในวงการก็สุดยอดแต่ละท่านนี่
ก่อสร้างโบสถ์ นะ
นี่ก็อนุรักษ์สมนัส
อันนี้ได้จำลองมาจาก
ว่า ฮึบโอ้
จังหวัดพิษณุโลกนะวัดพระศรีมหาธาตุ
ว่า เบอร์แปดนะครับคุณยังมี
ก็ขึ้นไปสักการะบูชาขอโชคขอลาภขอพร
ข้อแม้อยู่นะครับอาจารย์หนุ่มบอกอย่าเข้าเยอะนะครับ เอออย่าดมครับ
ขอสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตนะ
เอาละ เอ อ
วันนี้
เอาละลุยเลย
เป็นวันที่เราเดินเข้ามาในลานบุญ
เวลาผ่านไปเล็กน้อยไม่เป็นไรครับระดับนี้ครับเดี๋ยวย่นเวลาได้
เป็นโอกาส เป็นโอกาสที่
เขามีลูกหนักลูกใหญ่นี่หมายเลขเจ็ดดาวลูกพุ่งแรง
เราจะได้ ตักตวง เสริมสร้าง
วอลวีแอนดี
บารมีของ
วอลวีแอนดีเออ
ตัวเองและครอบครัว นะ
ไหลมา
เรียกว่า
เรียบร้อย
ลานบุญ
เรียบ
วันนี้
ร้อยอนันต์ผู้แจก
คนเรานั้นนะก็
ถือปุ๊บอ่า
จะมีความสองสองอย่างเท่านั้นแหละนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ
พงศธรอรอ ลูกไหลครับสิบสองคะแนนเอาละว่าไปแล้วว่าพงศธรจ๋า
สะสมบารมีสร้างบุญบารมีของเรา
พงศธรจ๋า อ่า ไหลสิบสองมาต้นเลยมาต่อยรองเท้าที่สุดยอดเลยทีนี้เพิ่งออกมาเลยยังไม่เห็นเลยนะ
ให้มาก มากกว่า ไอ้ที่มันไม่ดีนะ อันนี้ นะ
อ่าเตือออกมาเลย
เชิญ เราก็ในเมื่อท่านสักการะ
ฮึบอ่า
บูชา
บึ้บอ่า เอาละ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่า มาต่อยที่สุดยอดนะครับนี่ก็สุดยอดนะครับเออ
ท่านก็มา บูชา
ว่า
พระประธานหลวงพ่อใหญ่
ฮึบ อ่านี่ราชนาวีเก่าเหมือนกันพระเอกเหมือนกัน
ซึ่งเมื่อก่อนเป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถนะ
เออเอา
ปัจจุบันก็
พี่ต่อยครับเบอร์สาม
เข้าไปดีฮึ
เรียกว่า
ราชนาวี
บพี่นัน
ใหม่แล้วโบสถ์หลัง
เก่า
นี่
เก่า
พระเอก
โอ้โห
ก็
คุมมองไม้ไทยเก่าครับ
ถูกถอนนะแล้วก็ยกระดับขึ้นเป็น
อ่า นักกีฬากระทรวงหมายเลขสองนี่กระทรวง
วิหาร หลวงพ่อก็เลยประดิษฐานอยู่ในวิหาร
ศึกษา ถือบะ
ท่านที่ยังไม่เคยเห็น
ไหลมาเรียบ
ยังไม่เคยได้
ร้อย
พบนะก็เข้าไปสักการะ
แบะ เบอร์น้อง
ขอบุญบารมีกับหลวงพ่อท่าน
แดงไม่ถึง เอ
นะ
อ
หลังจากนั้น
เอาละได้ด
เราก็
ี
มา
เรียบร้อยสิครับตบมือเอาใหม่
นมัสการรูปเหมือนของ
เออ เวลาผ่านไปเล็กน้อยสี่สิบสี่คะแนนแล้ว
สมเด็จ พุทธาจาร ย์โต
เออ ฮึบ
แล้วก็ หลวงพ่อแช่ม
ตั้งเอาละเรียบร้อยจ้า
แล้วก็อดีตเจ้าวาดคือพระครูวิหารกิจจรักษ์
หนาโดดนิดเดียว อ่าวีเว้ยจับลูกใหญ่เลยว่าวีเว้ยเวลาก็
หรือ หลวงพ่อผล ลำดับต่อไป
งวดเข้ามาเข้าไปเรื่อย
เราก็ขึ้นไปทางทิศตะวันออกทางด้าน
จับลูกใหญ่เลยวรวีแอนดีคุณพ่อก็ชื่อวรวิทย์
หน้า ทางเข้าของทางวัด ก็จะเจอ
แอนดี
เขาเรียกว่ามณฑป
เอาหน้าเท้า
มณฑปนี้ก็สร้างมาสามสี่พันปูชนี
อ่าตอนนี้วันนี้คุณพ่อไม่มา อ่าคุณพ่อ
ที่ว่าเก่าแก่เหมือนกัน
ติดภารกิจขับรถตู้ คุณพ่อเขาสนุกจะไปครับว่า
ภายในก็จะมี รอยพระพุทธบาทจำลอง
เออไหลจ้าสิบสองคะแนนอนุรักษ์โสมนัส
แล้วก็ ต่อมาก็ได้บรรจุ
อ่า
พระบรมสารีริกธาตุไว้
ไหล อนุรักษ์โสมนัสวรวีแอนดี
นะ ก็ขอเชิญ นะ
ประยุทธ์นุ่มอ่อน
ไปสักการะบูชากัน
อ่า
หลังจากนั้นเราก็มาที่กองอำนวยการ
ราชัยมิตร ธรรม ประยุทธ์ครับประยุทธ์ครับหมายเลขแปดนี่ครับประยุทธ์ครับท่านประยุทธ์อ่า
เราก็จะมาจุดพระป่าลอยฟ้า พระป่าลอยฟ้า
อ่า ยุทธศีรษะไปสมพงษ์ศักดิ์เย็นสุขใจ
เป็นทางแห่งถึงสวรรค์ นะเรามาจุดแล้วก็ตั้งใจ
ใหญ่เออไม่ต้องห่วงครับมาเฟียครับบอกแค่นี้
ทำด้วยใจไม่จำเป็นต้องมากนะ
อ่าบอกแค่นี้
ทำทำด้วยความปิติปลื้มในทั้ง
เรียกมาแล้วแปดเรียกมาเฟีย เออเอาฮึบ
ความยินดี
ไหล ไม่ถึง
นะและในกองอำนวยการนั้น
เอาฮึบอาจารย์
ก็มีทำบุญโลงศพนะให้กับผู้ยากไร้
ว่าราชัยนพธรรมหรือว่าอาจารย์เปียก ราชาโค้งหลังยกมือเลยสุดยอด
มีหล่อเทียนสีประจำวันเก
ฮึบินี่แชมป์เงินล้านด้วย
ดนะ แล้วก็
ราชนาวีก็หมายเลขเจ็ดนี่แชมป์เงินล้านนะ
น้ำมันตะเกียงนะต่อเติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิต
เออไหล เรียบร้อย
ของเรานั้น
ว่า เมื่อไหร่เมนจะเต็มนาทีก็ถ่ายอยู่ได้
ราบรื่นสว่างไสวดัง
เมมก็ไม่เต็มมีเยอะเลยนะ
แสง ที่สว่างรุ่งโรจน์
อ๋อ เสนออบตบุรี
ก็มี
เออดูต่อ
ซื้อที่ดินนะบนลานโบสถ์นั้นก็จะมีถวายสังฆทานนะใครสะดวกด้านไหนก็เชิญเลย
ไอ้ยา เออ เอาเฮ้ เอ อ
นะ
โจ้เหนื่อยเก้าร้อยเราไม่ลงก็เก้าร้อยเออ
ก็ เป็นช่วงเวลา วันนี้คืนที่สามก็เหลืออีก
ว่า อ่า นี่แหละเขาล่ะ
สี่คืน
นี่ศีรษะ
สี่คืนด้วยกัน
ศีรษะ
เรา
นี่
อีกสิบคะแนนครับ
ก็มาสะสมบุญบารมี
เตะยังไม่เสร็จ
พี่
กัน
เลยให้
อนันต์พุ่มแจ่ม
คนเรานั้น
นี่ก็มุมมองไม้ไทย
ให้เบอร์บัญชีไปเยอะ
เกิดแล้ว
เก่าเหมือน
ไปแล้ว
ตายหลาย
กันครับ
ใช่ไหม
ชาติจึงเปลี่ยนคือภพ ตามระบบระเบียบ
ยังไม่รู้หรอกให้เบอร์บัญชีไปแล้ว
นำวิถี
เอามาศีรษะไม่ถึง
เมื่อบุคคลควรจะทำแต่ความดี
ที่นั้นระวังเหยียบไอ้นั่นลื่นนะเออขวาเลยจะตกเลย
มียินดีควรเร่ง
คะแนนตอนนี้
ว่ามันอันตราย
ทำบุญ
แปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับท่าน
อันตราย
นะ
ผู้ชม
เรามีโอกาสแล้ว
เวลาผ่านไป
เออทำ
วันนี้
นิดเดียว
บัญชีแล้วทำงบแล้วทำงบจะตั้งโบสถ์แล้วเออ
เรามาสะสมสร้างบุญบารมีให้กับตัวเรานะ
ไอ้ตั้งโบสถ์มันก็นั่นไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
เพื่อเพื่อตัวเรา เขาเรียกว่าใครทำใครได้นะสิ่งเหล่านี้
เออ ห้ามมือ นี่ ศีรษะไม่เข้า
ไม่มีใครมาแย่ง
ตั้งโบสถ์แล้วไงกระเป็ดเขาบอกให้อย่าไปตังค์ในวัดตรงนี้ก่อน
หรือ ไม่สามารถที่จะแบ่งปันกันได้
กระเป็ดไม่อะแล้วต้องตั้งโบสถ์เลยฮึบ
เพราะฉะนั้น
อ่า
เป็นของตัวเราเองเป็นธนาคารบุญเป็นเสบียงบุญที่เราเมื่อเรา
นี่โชคนันว่า เออ โชค แม่
หมด
ไม่เข็ดอะไรเป็ดเป็ดไม่
ภพหมดภูมิในชาตินี้นะเราก็ยังมีเสบียงบุญซึ่ง
นั่นหรอก เป็ดยังเป็ดยังโดนเอ็นสอยนะ
ก็จะนำพาเราไปในที่ดีๆไปยังภพภูมิ
แล้วนี่แค่โชคนันนะโธ่ เด็กๆไหล
ที่ดี
อ่าเอามาลุกเรียบร้อยอ่าวันนี้แต่ก็ชนเยอะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ชนเยอะลึกเนี่ยอ่าอ่าแต่ก็เขาอ่าโอเคนะครับโจนาธานตินเตะไม่ธรรมดาเตะดีครับแต่ว่าตะกร้อมันชนวันนี้มันเป็นบางวัน เออวันนี้สามก๋วยเตี๋ยวเลยมีก๋วยเตี๋ยวอะไรชื่ออะไรนะ
เป็นยังไงครับตะกร้อมันเป็นยังไงวันนี้
ป้าหอก๋วยเตี๋ยวราชบุรีปากท่อราชบุรีครับ
ชนแล้วส่วนเยอะมากเลยครับเข้าอีกแล้วครับม้าบวงสิบห้าคะแนน
ใครผ่านไปแล้วชิมได้สิบห้าคะแนนหัวเราวีอาทิตย์ เออ ไอ้ยา
ครับในช่วงนี้ก็ต้องขออนุโมทนานะครับกับท่านที่ได้
เออ ว่า จ่ายยางดเล่นไก่อย่างเดียวพอแล้วป่ะ
มีจิตศรัทธา
เออไปเอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอีกก็ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ไปเลย
ร่วม นะครับ สลาก
ตัวไหนแพ้ก็เรียบร้อยนะอาจารย์หนุ่ม
จตุปัจจัย นะครับถวายร่วม
นะ
ทำทุน
เออ
กับทาง
เนี่ย อย่ามาคุยไม่ได้นะไก่นะเออศีรษะเป็นคะแนนหมายเลขแปด
วัดสารแดงในเทศกาลงานประจำปีของเรา
ประยุทธ์ประยุทธ์ท่านประยุทธ์นุ่มอ่อน
ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง คุณกมลคุณไข
ไอเอ็มมันบอกไก่ยังไม่เคยตีแพ้เลย
โยโสพล นะครับบริจาคหนึ่งพันบาท
เออไอเอไก่ออกตอนนี้ไปด้วยกัน
คณะสงฆ์วัดหนองนกเขียนและชุมชน
เอาละเป็นเซียนตะกร้อเป็นเซียนไก่ ฮึบมา
คุณปานีใบโพ
ตั้งไว้หน้าเท้าเอาลุยหน่อยครับมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดเรียบร้อย
คุณแม่ประกาย วัดหนองนกเขียนนะร่วมกันบริจาคเป็นจำนวนเงิน
ตั้งมาใจเย็นไว้
หกพันห้าร้อย
อ่า
บาทนะครับขอขอบคุณคุณ
ฮึบไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงพี่นั้น
ผาสุกเจหน่วยนะครับดอกไม้สดอ่าอันนี้ก็นำดอกไม้มาถวายให้
โอ้ เออ นี่ครับ
วัดสารแดงนะครับพระสองร้อยห้าสิบตัน
เออ ไอ้ยา
ขอบคุณคุณพรพิมล
ไอ้เฟื่องนี่ต้องมีเรื่องคุยกันอีกแล้ว
สุริยาจารย์นะครับถวาย
มีเรื่องคุยกันแน่ไม่ต้องห่วง
น้ำดื่ม หนึ่งร้อยแพ็คขอบคุณคุณสุภัตตาถนอมกนธรรม
เออ เนี่ย
หรือเพ้งแพปานะครับได้
เออตังก็ช่วยนะ เออหนวดไม่ช่วยตังวัดด้วยนะ
บริจาค เป็น ปลาช่อนนะครับเอาไปทำอาหารเข้าโรงครัวจำนวนห้าสิบตัว
พี่นันห้าร้อย เออเพชรพันหนึ่ง
ขอบคุณไปยังสจก
เออ ลงไม่ได้
กล้วยไม้สยามหนึ่งเก้าแปดสี่
มันผิดตรงไหนวะเขาผิดกติกาตรงไหนวะเออ
นะโดยคุณอหิงสกะ คุณสุภาพร
เออฮะ ลงไปเปลืองกาแฟ
ปากอ่างวงนะครับกล้วยไม้หนึ่งกล่องใหญ่
มันประเด็นที่ไหนเราอาจารย์ เออ
ขอบคุณไปยังโยมการดาพัฒวงศ์
ไหลสิบสองคะแนน อามาเรียบ
ถวายดอกไม้อีกสองร้อยกัน
ร้อยเอาแล้วดีเว้ย
คุณปิยวันต่อแก้วเข้าโรงครัว
วารุจ๋าเอาหน่อยจ้าสิบ
อ่าไล่
หนึ่งพัน
สองคะแนนครับหมายเลข
อีกสิบสองคะแนน
บาท
สี่
วารุต
คุณนิพนธ์คุณไพลินแก้วศรีเข้าโรงครัวอีกห้าร้อยบาท
เออ หมายเลขสี่เอาเคาะมาให้ดี
คุณคุณผู้ช่วย
คะแนนตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
เออ ถือ
อาผม
แปด
เหลือง thank you
นะครับก็เป็นกล้วยไม้สองกล่องใหญ่นะครับก็ขออนุโมทนา
สิบสองคะแนนครับเหลือง thank you thank you very good very good
ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับได้บารมีคุ้มครองพระโลกมี
เต็ม อ่าไหลเต็มเอา เหลือง ไม่เข้า
อดีตหลวงพ่อ
ไหลมาบันไหลอ่ะเออถือนี่ครับทีเด็ดเลย
นะ เจ้าวาดทุกๆองค์ทุกๆรูปก็ขอบุญบารมีท่านให้ท่านคุ้มครองท่านและครอบครัวจงประสบสุขแต่ความ
ข้างหลวงพกหลังหมายเลขสามนี่ ก็อยู่ในระดับแนวหน้าครับมา
เจริญมีอายุวรรณะสุขะพละ
ต้องยอมรับต้องยอมรับเออ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ฮึบไหลจ้า
คิดสิ่งใด
โอ้มา
อันเป็นที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็จงสำเร็จจงสำเร็จ
ศีรษะมาโจโจ้ อีกหนึ่งคะแนนครับหมายเลขแปด
ศีรษะอีกสิบ
สมปรารถนาทุกๆ
ท่านประยุทธ์
คะแนน
ท่าน
เอา
โจโจ้
และครอบครัว
เลย
โจโจ้
เทิน
ท่านที่
ประยุทธ์นุ่ม
นะครับก็ขอ
สอง
อ่อน
ขอบคุณไปยัง
ผมอยากจะรู้ว่าหมายเลขสองลงไปเพื่ออะไร
นี่ก็มุมมองไม้ไทยเก่าเหมือนกัน
เออ หมายเลขสองนี่เออท่านผู้ชมครับมา สิบสองคะแนนหมายเลขสองนี่เป็นนักตะกร้อที่ยืนสวยที่สุดในประเทศไทย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านตรงนี้ก็ยังมีเวลา ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงห่วงรัก
เออ อันนี้ไม่ต้องยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งออกมาเออ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
อย่าไปยุ่งเอาเฮ้ย อ่า ไหล เออเอาเฮ้ยไหลมาแล้วตามมาเรียบร้อยเฮ้ย เอาแล้วเรียบเรียบโอ้โห เอาเออ เอาศีรษะมาไหลวรวีเรียบร้อยศีรษะติดคะแนนอีกแล้วน้องแดงน้องแดงแมนยูอ่า น้องแดงแมนยูครับมา เฮ้ย น้ำเงินเฮ้ยศีรษะแมนยูตั้งมาเฮ้ย เออเอาพงศธรพงศธรอย่าตกใจอย่าตกใจหมายเลขห้าตั้งมาอ่าวีเว้ยอ่าบุกเว้ยมาต้องบุกเว้ยเฮ้ยอ่าสิบสองคะแนนหมายเลขเจ็ดครับลูกไหลลูกไหลหมายเลขเจ็ดไปไปอีกแล้ววีเว้ย
ไล่สิบสองคะแนนของหมายเลขเจ็ดวรวี
เฮ้ยไอ้สี่หลานลุงเอา
คะแนนตอนนี้หนึ่งเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยวี หลานลุง เอ
แปดร้อยจะได้ไหมแปดร้อยจะได้ไหม
อเดี๋ยวลุยครับลูกหนักหนักลูกคะแนนเยอะๆนี่จะอยู่ที่หลังไหลพงธร พงธรเรียบพงธร ไหลมาพงศักดิ์เย็นสุขใจศีรษะอันนั้นโอ้โหคนมันสวยท่านผู้ชม เออ เออ ว่าศีรษะอีกสี่คะแนนหมายเลขสี่
ศีรษะอีกสิบคะแนนวารุตหมายเลขสี่
อ้า วเอาแล้วครั้งที่สองอนุรักษ์สมนัก หรือว่าฟ้าลุกเออนี่ มาจากมาหน้าเท้าเฮ้ยไปยุดศีรษะนิดเดียวแต่ประคองเออเอาเฮ้ยข้างบนมือ ศีรษะเรียบร้อย เออตั้งมานี่แล้วก็เออแล้วก็อยากชนะนะไปทางไหนก็ไปนะผู้ชมอย่าไปเบอร์สองอย่างเดียวฮึบอ่าไปที่ผมมือ เอานะพี่นานะเอาหน่อยนะเออ ว่าเบอร์สอง เออ เอาเฮ้ยไหลเรียบร้อย ตั้งมาอาจารย์เปียกไหลเรียบร้อยศีรษะโจ้อีกสี่คะแนนหมายเลขแปด เออ เอาวะเออต้อยไหลจดหยุดไว้ก่อนเว้ยเดี๋ยวมันจะปรากฏภาพบนหน้าจออีกเว้ยเออ เดี๋ยวเป็นเรื่อง อ่าเอาฮึบ หัวเต็มแล้วนะจ้าเบอร์แปดจ้า
สองศูนย์เก้า
เออ จ้าหัวเต็มแล้วเต็มแล้วพี่
มาเลยโยม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหนวด
เออหมายเลขสองลงมาทำไมผมอยากรู้
ทำคะแนนได้สองศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมตอนนี้
ว่า
หมาบ่วงเป็นไงไม่ถึงอีก
อ่า เออไอ้กี้ตามมาตามนะพี่ไอ้
ตีไหลอาจารย์เปียกเขาโอ้ยไม่โดน
หมูย่างจานสุดท้ายมันลืมคิด
อาจารย์เปียกตั้งไว้
เออ ตามมาตาม
โจโจ้ข้างวงติดอีก
เอาละ เออหยุดก่อนนะหยุดก่อนเลยนะไลฟ์สดนะต้อยนะหยุดก่อนเลยนะ
สองศูนย์เก้าครับ ตีไหลเข้าไป
เออ เอาเฮ้ยทางบวกมือนี่มันสุดยอดไหลอีกสิบสองคะแนนพงศธรอ่าโอ้โหอ่ะ เออนี่หมายเลขสามนี่ก็พิการขาไม่ค่อยดี นี่ก็พิการประสาทไม่ค่อยดีสองอีกสิบคะแนน
มาร่วมกันทำบุญกับทาง
เออสนุกเลย
ศอกอีกสิบคะแนน
วัดศาลาแดง
เออ
พงศธร
พงศธรอ่อนละอ
อ่อนละออ
เอ อเอา
มาเป็น
นี่ก็
เฮ้ย
เจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองมันซะก่อนโยม
บ้า อ่าเอาสอกบ้าอ่าอีกสิบคะแนน
เมื่อมาแล้วไม่มีแบงค์ย่อย
อ่า
ศอกอีกสิบคะแนนพี่
ก็มาแลกได้นะนก
รอบที่
พงศธร
การให้บริการอยู่
สามนะครับ หม้อต้มสแตนเลสหม้อต้มหม้อ
จุกบุญจุกกุศลที่ญาติโยมจะทำ
ต้มสแตนเลส หนึ่งจุดห้าลิตร
วันนี้มาดีมาดี
นะครับยี่สิบบาทนะครับใบละยี่สิบบาทไล
ก็ให้โยมรอ
ไล่อีก
ครับใบหมายเลข
ศรัทธาญาติโยม
สิบสองคะแนนวรวี
วรวีกับหมายเลขเจ็ด วรวีอันยิต
เมื่อเดินทางมายังบริเวณ
เออเอาเลยเดินกันมาแบบวันนี้เออ
ลานลานกุศลของทางวัดศาลาแดงแล้ว
ไอ้อันยิตไม่มาพวกผมก็ภาพดีแล้ววันนี้
หัวอีกสิบ
เติมกัน
ศีรษะอีกสิบ
คะแนน
ทำโรงทานตรงนี้เลยโยม
คะแนน
ฝารุดฝารุดเต็มหัวเต็ม
เต็มศีรษะวารุเต็มเอาอะไรต่อจ๊ะ
หมาบวกมือไม่ถึง
มาบวกเลยอุ้ย ไหล
ดอกไม้ธูปเทียนทองยัง
ชนตั้งไว้
โจโจตั้ง
รอญาติโยม
อาจารย์เปียก
ไว้จานเปียกตีไหลอีกสิบสองคะแนน
หือสิบสองคะแนนยังเหมือนเดิมนี่ครับเสือย่อมเป็นเสือหมายเลขสองมีหน้าที่จับบ่วงอย่างเดียวครับเออเต็มนะ
เวลา ห้านาที
เต็มเออเต็มแล้วไหลอาจารย์เปียกเต็มนี่หม้อต้มหม้อต้ม ต้มได้หลายอย่างนะครับ
เราก็มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญ
อ้าวนี่ไงเฮ้ยมึงเปิดปะวะ
สร้างวัดศาลาแดงกันซะก่อน
เปิดเปล่า เปิดได้สดหรือเปล่า ต้อยเปิดได้สดหรือเปล่า เปิดแล้วสี่บันไลแล้วเออข้างหลังจะโอ้ไม่เข้าจะเปียก ขึ้นมาเรียบร้อยแต่คะแนนครับมาจา
ทำบุญเสร็จ พรุ่งนี้เรา
แปดเป็น
รุเออ
ต่อ
สามครับ
อาชีพการงานกันอีก
นะ
สามเก้าครับ
ว่านี่ว่าเห็นเบอร์สี่เตะแล้วก็รถสบายใจเบอร์เจ็ดเตะแล้วก็รถสวยงามนี่ก็สุดยอดเห็นเบอร์สองแล้วชอบปวดใจท่านผู้ชมเออ ฮะ ได้ดิ เออ เออได้ที่ยิ่งกว่าได้อีก เออ
งานประจำปีของวัดศาลาแดงเราก็ล่วงมาแล้วได้สามวันสามคืนวันนี้นะ
เอาเป็นอะไรอ่ะ เอา เอา
ญาติโยมก็ได้ให้ความเมตตากับทางวัด
อ่า เอา พับเพียบบวกเลย อ่า
เริ่มทยอยทยอยกันมาตั้งแต่เย็น
ว่า เอาละ อ่าทางวัดไลสดละไหลสิบสองคะแนนไม่ยอมเข้า
เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปประกอบกิจอาชีพการงานกันอีก
พี่นั้นจัดการก่อนเลย
กลับดึกก็ไม่ดีโยม
พี่นั้นจัดการก่อนเลยหือ
เพราะนั้นเราก็มา
อ่า อย่าง
ทำบุญกันก่อนนะ
เออลูกพี่ลูกพี่เออห่างบวกมือสิบสองคะแนน
ตามจุดบุญต่างๆ
ถ้าเรียกข้างบวกมือโค้งหลังเนี่ย
ได้จัดไว้ให้ญาติโยมได้ทำบุญ
ผมศักดิ์ยังตกใจหมายเลขสามนี่ไม่เป็นรองใคร
สามร้อยขึ้นแล้วครับ
ได้ดี
เป็นผ้าป่าลอยฟ้า
อ่า ไหลดาวละ
ซื้อลง
จะอะไร
ตาแดงสามศูนย์
ศพ
ไหลสิบสองคะแนน
ห้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหนวด
อ่าเปียกจะลุ้นนี่มาแกะลูกนี่เอออาจารย์เปียกเข้ามาแกะลูก
พระพิพัฒน์วิริยาภรณ์
เล ยข้างหลังสิบห้าคะแนนเอาละมึงก็ไลฟ์สดด้วยเออ
อาจารย์ทรง โล
ไลฟ์สดด้วยทางต้นสังกัดทางนู้น
อดีตเจ้าอาวาส
ดูอยู่
ก็จะมี
จับ เออเฮ้ย
เททองหล่อลูกเสือในวันที่สิบแปด
เอ อเอา ว่า
ก็วันอาทิตย์
เออ โดนอะไร
การ
จานเปียกข้างหลังสวยจริงๆน้ำเงิน thank you
นาทีเป็นต้นไป
อ่า โอเคอย่างนี้ very good
ตามหมายกำหนดการ
เอาละว่าจานเปียกบุกแล้วไม่ยอมแล้ว
ให้ญาติโยมได้มาร่วมกัน
ห่างบวกมือ ทุกลูกไม่ห่างบวกก็ต้องยอมแต่ว่ามันจะชนหรือมันจะเข้าเท่านั้นเองอ่า
ญาติโยมท่านใดที่เป็นศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พับเพียบบวกมืออย่างนี้เข้า
ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิริยาภรณ์
น้ำเงินเชลซีอ่า
พระอาจารย์โต
พับเพียบบวกมือเต็ม
โล
เต็มแล้วมีนะ
อดีตเจ้าอาวาสวัด